สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ KohSamui นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปชมวิวแถวหาดหน้าทอนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากจุดนี้เลยนะครับ ที่เป็นร้านอาหาร ซันเซ็ท นะครับ ส่วนมากร้านอาหารที่ KohSamui ส่วนใหญ่นะครับ ที่บริเวณชายหาดแบบนี้นะครับ ที่ริมทะเลนะครับ ก็จะรองรับนักท่องเที่ยวซะเยอะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมากจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ ลักษณะของร้านอาหารแบบนี้นะครับ จะปิดไปชั่วคราวก่อนนะครับ จนกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะมาเป็นปกตินะครับ ช่วงนี้นะครับ KohSamui ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีน้อยนะครับ บริเวณหน้าร้านซันเซ็ทตรงนี้นะครับ จะใกล้กับท่าเรือซีทานเฟอร์รี่นะครับที่เราได้ข้ามเกาะมานะครับ วิวร้านอาหารซันเซ็ทตรงนี้นะครับจะเป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับ ก็เป็นอีกร้านอาหารหนึ่งครับที่อาหารอร่อยแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเสวยซีฟู้ดนะครับ ใกล้ๆกับท่าเรือซีทานเฟอร์รี่ก็จะมีโรงแรมด้วยนะครับ ชื่อ Stay Inn นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับชื่อโรงแรมวินโฮเทลนะครับ บริเวณทางเดินนะครับก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้ตลอดทางเลยนะครับ ก็เป็นทางเลียบเดินชายฝั่งริมทะเลไปเลยนะครับ สามารถเดินเลาะไปได้เรื่อยเลยนะครับ อากาศดีนะครับ ลมเย็นสบายครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเรือหาปลาแล้วนะครับ ที่พวกพี่ๆเขาไปหาปลากันข้างนอกมานะครับ นี่นะครับ ก็ อยู่ตรงนี้เลยครับ กำลังสดๆใหม่ๆเลยนะครับ มีปลาอะไรบ้างครับพี่บอกได้ไหมครับ
ลูกปลาส่วนมากมันเป็นกุ้งอะ
เป็นกุ้งใช่ไหมครับอ๋อ
ครับกุ้งเอา
สีแดงสีแดงนี่ปลาอะไรครับ
ไอ้ปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมาและสีขาวเนี่ยครับ
นี่ปลาไอ้ ไม่บอกไม่ถูกปลาจวบ
อ๋อประจวบใช่ไหม
นี่ปลาจวบอย่างนี้
อ๋อประจวบใช่ไหมครับ
ปลาจวบ ปลาแดงอย่างนี้ลูก
อ๋อ นี่ปลาแดง อ๋อครับ
กุ้ง
เป็นกุ้ง โอ้ กุ้งสวยมากเลยนะครับ
เอาโลร้อยไปตาเอา เอาโลร้อยตาเอา
ผมอยู่ใกล้ๆกับตลาดปลาเล็กๆนะครับ อยู่บริเวณหน้าทอนนะครับ ซึ่งตลาดปลาตรงนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมชายทะเลพาเลทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปลาใกล้ๆกันเลยนะครับ
ไปเอาน้ำต๊อกไปใส่ในปองโคกเขียนว่าน้ำโคก
มีปลาอะไรอะครับ
ปลาเสียดค่ะ
ฮะ
ปลาเสียด
ปลาเสียด อ๋อ ปลาเสียด ปลาเสียด อ๋อ แล้วนี่ปลาอะไรครับ
ปลาหางควาย
ปลาหางควาย อ๋อ ปลาแปลกๆ
โอ้มีน้ำต๊อกในแล้วโอ้
พวกนี้นะครับ ปลาอะไรครับ
ได้นะ
ยังเรียกได้
ไหนอะไหนอะเรียกปลาอะไรนั่น
ฮะ
อันนี้ปลาอะไรครับอ่า
ปลาโฉมงาม
ปลาโฉมงามอ๋อครับขอถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ แป้งบางดูโรเรีย ค่ะ
ครับ
ขายไม่เอาตังค์ด้วยเอา
<laughs> นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดปลาหน้าทอนนะครับซึ่งมีกุ้งมีปลาสวยๆนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับกำลังก็บอกมาเรือนะครับเพิ่งขึ้นมาจากเรือเลยนะครับนี่นะครับสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
โน่นเรือ
ราคาไม่แพงใช่ไหมครับ
ไม่แพงค่ะราคา
จ้า
<laughs>
กันเองค่ะ
โลหกร้อยบาทขึ้นมาสดสดจริงๆเลย
อ่าครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบ
อ๋ออันนี้โลละสองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าตัวใหญ่ล่ะครับโลเท่าไหร่ครับ
ตัวใหญ่หกร้อยจ้ะ
ตัวใหญ่โลละหกร้อยนะครับนะครับ
ค่ะ
ตัวเล็กสี่ร้อย
ตัวเล็กสี่ร้อยตัวนี้ร้อยห้าสิบจ้ะ
ตัวเล็ก อ๋อตัวนี้ร้อยห้าสิบนะครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
สดๆเลยนะ
อ๋อครับผม
อันนี้สองร้อยจ้ะ
อันนี้สองร้อยนะครับนี่นะครับมีไซส์บอกขนาดเลยนะครับ
นี่สองร้อย นี่
สดๆเลยนะครับเพิ่งขึ้นมานะครับ
สดสดเลยขึ้นมาจากเรือ
อ่าเพิ่งขึ้นมาจากเรือเลยนะครับ
เรือจากทะเลเลย
ครับผม
สดจากทะเลเลย
ไม่มี ไม่มีกุ้งสมุทรสาครตรงนี้
ครับ
<laughs> มีแต่กุ้ง
นี่นะครับ
ค่ะมีแต่กุ้ง KohSamui บ้านเราเลยค่ะ
กุ้ง KohSamui บ้านเรานะครับ ครับ
ผมไม่เอา
สะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่จะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับก็มีธนาคารอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยนะครับไปดูตรงนู้นกันต่อเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีจุดบริการรถสองแถวด้วยนะครับเป็นรถโดยสารสองแถวสีแดงนะครับหน้าทอนรอบเกาะนะครับ นี่นะครับ ใกล้ๆกับท่าเทียบเรือเลยนะครับตรงนี้นะครับตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นตลาดนัดนะครับเพราะว่าเคยมาซื้อของตอนกลางคืนอยู่นะครับก็จะมีอาหารนะครับมีขนมอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็มีจุดให้บริการรถเช่านะครับนี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรือนะครับเขาก็จะมีที่เป็นท่าเรือซีทานเฟอร์รี่นะครับจะมีคิวจองกับคิวปกตินะครับ Hello นี่นะครับจะมี คิวจองกับคิวปกติ ก็ขึ้นไปทางนี้นะครับ
การจากกองอำนวยการนะครับ ก็ สวัสดีสวัสดีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายในตลาดประชารัฐเรามีมาตรการเข้มงวดขึ้นนะครับ ในการดูแลตัวเองนะครับ ต้องใส่แมสทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงหรือไม่ตอนนี้มีหลายจังหวัด
ท่าเทียบเรือ KohSamui หน้าทอนแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นป้ายหินขนาดใหญ่นะครับก็
เกินครึ่งแล้วนะครับที่ติดโควิดนะครับก็พวกเราอย่าประมาทนะครับ
ตรงนี้เป็นตลาดประชารัฐนะครับก็ชาวบ้านกำลัง ตั้งร้านค้ากันอยู่นะครับจะมีร้านอาหารด้วยนะครับ
เราต้อง
Coffee Island นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สถานการณ์แบบนี้ไม่น่าไว้วางใจนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับข่าวว่าไม่ได้ขายนะครับ
จะมีสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ
ก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน
ฝั่งนู้นก็มีนะครับ
นะครับไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะครับ
ก็ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เป็นตลาดครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้านค้าเลยนะครับของกินอร่อยเยอะแยะเลยนะครับตอนเย็นๆตอนกลางคืนนะครับมาเดินแวะมาชมกันได้นะครับ
ก็ทางคณะกรรมการตลาดประชาเลย ทำครับทำแผน เสนอป้องกันโควิดสามารถที่จะ ดูแลป้องกันพี่น้องประชาชนครับ
ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ KohSamui ครับผม
เรา อนุญาตพ่อค้าแม่ค้านะครับถ้าไม่ของเรานะครับ
ผมว่าน้ำก็ใสมากเลยนะครับน่ากระโดดมากเลยครับบริเวณ KohSamui นะครับผมว่าน้ำเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับทะเลเขาจะสวยมากเลยครับ
บางคนก็ขอความร่วมมือไปยังพ่อค้าแม่ค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่จะขายต่อนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับนะครับเราก็ยังมีมาตรการเข้มงวดเหมือนเดิมความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้านะครับความร่วมมือทำความสะอาดนะครับ
อ่ายกเว้นว่าวันไหนที่มีคลื่นลมแรงนะครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับอยู่ที่เทศบาลเกาะสมุยนะครับ นะครับหมูสะเต๊ะนะครับ ร้านอร่อยนะครับผม หมูสะเต๊ะบางกอกนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะเลยนะครับ เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ตรงเนี้ยครับ สิบเอ็ดโมงครับ ถึงสองทุ่มประมาณครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ มีแหนมเนืองนะครับ
มีแหนมเนืองด้วยนะครับนอกจากหมูสะเต๊ะนะครับร้านพี่เขาก็จะมีแหนมเนืองด้วยนะครับ นะครับแหนมเนืองเมืองอุดรนะครับ ครับมีรับจัด
แหนมเนืองก็พร้อมผัก
เลี้ยงนอกสถานที่ด้วยนะครับนี่นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ
ครับ มีผักด้วยนะครับ
ครับผม นี่ครับนี่มีผักนะครับ นะครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับรักษาอุณหภูมิไว้เรียบร้อยครับ
ครับ
ไม่เปล่ากลับบ้านโน่นอันเนี้ย
ป๊อกปี้นี่รับเดี๋ยวเราไม่ได้จะทำงานอีก
เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ นะครับ ช่วยแนะนำลูกค้าด้วยนะครับว่า ให้ข้าว
อ่ามามา อันงั้นใส่ร้อยกันก่อนไม่ถือว่า โอเค จะเดินไปเอาเด้อ จ้าจ้ายี่สิบโหเลย สะเดา สะเดาเอาเลยจ้ะมัดละยี่สิบจะหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละ มีน้ำด้วยเดี๋ยวก็หมดแล้วจะเพิ่งแบบเอาลังไปตั้งในป่าพอมันเข้าแล้วก็ยกมาตั้งไว้ที่บ้าน
ครับอันนี้เป็นอันนี้ อ๋อ
ก็ดูแลใหญ่มดมันขึ้น
ครับผม
เขาก็หากินธรรมชาติของเขา
อืมถุงละห้าร้อยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อนี่นะครับใหญ่มากเลยนะครับอ๋อจะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็หมดเนี่ยเดี๋ยวจะหมดแล้ว จ้ะ เนี่ยเหลืออยู่แค่
ตำลึงน่ากินแต่ช่วยปักบุงอ๋อตำลึงกัน
เออนั่นน่ะตาเรื่องเก่าแล้ว
อ๋อตำลึงน่ากินตำลึงช่วยมีมีนู่นมากันใบมัน เอาไหมใบมัน
รถตู้จอดนะครับ เราไม่อนุญาตนะครับเราเปลี่ยนพื้นที่นะครับว่าเราไม่อนุญาตนะครับเราไม่อนุญาตนะครับ เราจะเว้นนะครับระยะห่างนะครับร้านอื่นนะครับ เรา ขอความร่วมมือนะครับว่าเรามีผู้ ครบนะครับจนถึงวันที่สิบมกรานะครับสำหรับ สถานบริการนะครับก็อยู่ใน ดุลยพินิจของผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาชมเดินรอบตลาดเทศบาลเกาะสมุยนะครับก็คือตรงนี้เป็นตลาดหน้าทอนนะครับก็จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ซอยกลางแล้วก็ซอยด้านหลังนะครับยังเดินไม่ครบเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะใกล้กับบริเวณปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอยู่ร้านนึงนะครับที่อยากจะแนะนำเลยก็คือร้านเรืองทองเบเกอรี่นะครับซึ่งร้านนี้ดังมากนะครับแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับที่ KohSamui แห่งนี้นะครับแล้วก็ขนมปังเขาอร่อยมากเลยนะครับขนมปังของร้านเรืองทองเบเกอรี่แห่งนี้นะครับเขามีการจัดส่งที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับในบริเวณของ KohSamui แห่งนี้นะครับส่วนมากชาวต่างชาติก็ชอบแวะเวียนมาที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆเลยนะครับ มีสลัดพิซซ่านะครับมีทั้งเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีนะครับคือมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารต่างชาตินะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสวัสดีครับ